oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักที่ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักไม่ยอมความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
ขอบคุณที่ยังให้โอกาสสำหรับคอนเสิร์ตแบบพวกเราอยู่นะครับ
อะไรที่เกินเลยไป ขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าอะไรที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับให้จบตรงนี้นะครับ
น้องพีพีครับ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป
รัฐบาลมีโครงการคนละครึ่งแต่พีคมีโครงการคนละคี เราไปด้วยกันได้
โดเรมีฟาโซลาซีโด
เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่เป็นปรากฏการณ์
ที่ยิ่งกว่าจะหาคำบรรยาย
เป็นปรากฏการณ์หล่อเลี้ยงทุกชีวิตให้ก้าวไป รักนั้นยิ่งใหญ่กว่าดินน้ำลมไฟ
ทุกๆครั้งของคอนเสิร์ตเสียแยก
เสียแยกเลยเหรอโอ้เสียแยกเสียแยก
มันตื้นตันจังหวะขอบคุณมันตื้นตันไงน้ำตามันเดินขึ้นมา ในช่วงสุดท้ายของสี่แยกพี่ชอตจะขอไว้กำชับอย่างแน่นหนาว่าขอให้ร้องเพลงสุดท้ายนี้ให้ดีที่สุด